รู้ทำไมไม่ไหวแล้วหน้ามืด ของพวกเรานะ จะเป็นยังไงเราเนี่ย โอ้ย
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us. How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
ก็เริ่มทริปการเดินทางในวันนี้นะครับกับท่าเรือแม่ตะวอเส้นทางและบรรยากาศที่พวกเราหลงเข้ามาโดยไม่รู้ตัวโดยการนำทางของคุณครูนองได้ใกล้ชิดกับแม่น้ำเมยแม่น้ำที่กั้นระหว่างชายแดนไทยกับประเทศพม่าซึ่งตรงนี้ก็บอกเลยครับว่าเราจะเห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวไทยที่ยังคงใช้ลำน้ำในการสัญจรซื้อขายสินค้าและความสวยงามของธรรมชาติที่ยากที่จะมีคนเข้ามาก่อกวนทำให้ความสวยงามนั้นมันดูแปลกตามากกว่าที่ผมเคยพบเห็น เราสำรวจเดินทางไปด้วยกันเลยครับผม นี่เรามาอยู่ตรงท่า ขึ้นเรือของบ้านท่าสองยางนะ ไม่ใช่อำเภอท่าสองยางนะอันนี้เป็นบ้านท่าสองยางนะครับ โหดู นี่คือแม่น้ำเมยนะพื้นตรงนี้เป็นทราย ทรายที่แบบละเอียดมากนะครับแล้วก็เป็นหาด ตรงนี้เลยนะครับโหอากาศโคตรดีแล้วบรรยากาศก็โคตรดีด้วยนะนี่ผมใช้มือถือผมถ่ายให้นะ นู่นคุณออกไปนั่งชิงอยู่นู่นนะเฮ้ยชิลมากเลยเหรอ ดีหรือว่าทรมานฝืนอยู่ <laughs> แต่ตรงนู้น background น่าจะมีเจดีย์ฝั่งพม่านะนี่ซึ่งแบบมันใกล้กับเรากับเรามากเลยนะ คือ วู้ โอ้ยกดผิด นี่ทุกคนดูนี่ โอ้ background ข้างหลังมันแจ่ม โอ้ยกล้องกล้องติด ใช่ปะ โอ้ดู เป็นไงนี่แหละผมว่ามาจุดนี้แหละไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาดี โหแต่หาดมันเจ๋งว่ะ โอ้ดู ขยะเพียบเหมือนเดิมนั่งด้วยกันไม่ได้นะครับต้องแบ่งกันนั่ง เพื่อ โอ้นั่นคือพม่าฝั่งนู้นแล้ว สุดยอดนะครับ จริงๆไทยกับพม่านี่ก็เราก็ใกล้กันมากเลยนะ
แม่น้ำเมยยังเล็กนะแต่ถ้าเป็นสาวินเมื่อไหร่น่าจะใหญ่
นู่นฝั่งนู้นก็มีพี่ๆเล่นน้ำ เป็นน่าจะพี่น้องชาวพม่าใช่ไหม คนพม่าปะ หาปลาเหรอครับ
ไหน
ก็คุยกับเขาไง
ไอ้ที่เขาอาบน้ำอยู่
เออก็ถามว่าหาปลาไหมตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ก็คือน้ำนี่แหละ
ไม่มีคนเดินใช่หรอ อยากใครเดินมาจากทางนู้นไงไม่มีใครเดินมาจากทางนี้ไง
โห ก็ไม่น่าจะมีคนเดินทางนี้ นี่มากันมั่วๆไง โอ้ สวยครับอันนี้ก็ยาวๆไปเลยนะทริปนี้ อี พี นี้ก็ไม่อยู่ไม่รู้ว่าอยู่ตรง อี พี ไหนนะครับก็ ใส่เข้าไปนะมาเที่ยวก็ ลุยๆรั่วๆเฮ้ยอย่าไปไกลเดี๋ยวเดินเหนื่อย ให้ลงริมน้ำนี่ ก็คือตรงนั้นก็เป็นท่าเรือของเขาก็เป็นท่าเรือเหมือนกันที่พม่าก็เป็นท่าเรือเหมือนกัน นะ นั่นไง ของพม่าเขาก็เป็นท่าเรือเหมือนกันนะ อู้ อ่ะเดี๋ยวแวะถ่ายรูปแวะถ่ายรูปสวยๆ โหขอขอบคุณรองเท้าโฮก้า จี ที เอ็กซ์ นะครับ เดินได้ทุกสถานการณ์
ใครขับไปตรงนี้วะ
<laughs> โหนี่ดูดิ นี่คือเขตไทยกับพม่าเราใกล้กันมากหรือว่าตอนนี้เราลงไปในพม่าแล้ว <laughs> สักพักโดนล็อกตัวซวยเลยกู โหแล้วดูน้ำดินี่มันน้ำทะเลปะเนี่ย โอ้โห
ใส่มากแล้ว
เออ
ตอนถ่ายรูปดิตอนแบบ ใส่มากเลย
น้ำจืดนะแต่ฟิลเหมือนน้ำทะเลมากเลย
ชิมแล้ว
อืมครับก็ประมาณนี้นะเก็บบรรยากาศก็เป็นลานหินแล้วก็มีเจดีย์แล้วก็ดู เศษอ่าไม่ใช่เศษเขตกั้นนะครับระหว่างไทยกับพม่าก็เป็นแม่น้ำนะครับก็แค่นี้เองนะ พม่าก็อยู่ฝั่งเจดีย์สีขาวนั้นนะครับแล้วเราก็อยู่ตรงนี้ ใกล้กันโคตรๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเกาะนะ โอ้สวยงามนะฝั่งพม่าก็เป็นวัดเป็นร้านอาหารด้วยฝั่งนู้น นะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับบ้านท่าสองยางนะสวยอยู่แต่ผมเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะ ก็เก็บวิดีโอด้วยแล้วก็ บันทึกภาพการเดินทางไปฝากทุกคนในเพจนะครับเกาะเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันครับผมตอนนี้เราเสื้อเกาะหมวกเที่ยวมาแช่น้ำครับแล้วเดี๋ยวก็สามารถ เอาไปใส่ต่อได้โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเสื้อเราจะแห้งเร็ว และเสื้อตัวนี้คือ ไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งวันนะเดี๋ยวเราก็จะ ให้เสื้อไม่เน่าจนเกินไปนะชุบน้ำก่อนเดี๋ยวบิดให้แห้งนะครับ ป่ะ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  ตอนนี้เราเอาเสื้อเกาะหมวกเที่ยวของเรานะครับไปจุ่มน้ำของแม่น้ำเมยนะครับแล้วก็มาใส่ต่อ เป็นผ้านาโนไม่เหม็นอับไม่น่าเชื่อโอ้โหราคาก็ไม่แพง <laughs> สุดท้ายมาหลอกขายกันตอนท้ายคลิปอะไรกันเนี่ย นี่เปียกนะแต่แบบใส่สบาย จริงๆนะเนี่ย โอ้เหนื่อยเดี๋ยวก่อนจะเป็นลมอยู่เลย โอเคล่ำลาของจริงแล้ว เดี๋ยวหาทางเอาเวฟ อะไรนะ
เอฟรอดแล้วเมื่อกี้
เอาเวฟกลับตัวก็ไม่ได้ โอเคไป เอาเวฟขึ้นอันนี้ไม่น่ายาก
จะดึงไปทางไหนอะ
เดี๋ยวก่อน
ดึงทางนู้น
เอาเสื้อนี่เก็บอุ้ย เก็บใส่ ก็ออกเดินทางจากจุดที่เราเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นท่าเรือแม่ตะวอนะครับ ก็เป็นท่าข้ามเก่าแก่นะครับ ที่ คนไทยฝั่งเรานะก็ ทางพม่านะครับ ก็มีการ เขาเรียกว่าไง เป็นท่าข้ามนะสำหรับการส่งของส่งสินค้าซื้อสินค้าสลับกันไปนะครับ แต่ณวันนี้ก็ด้วยสถานการณ์โควิดก็เงียบเหงามากๆนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งนู้นสวยมากๆนะครับ มีบรรยากาศของเจดีย์ของฝั่งพม่านะครับ อยู่บริเวณริมน้ำทางด้านนู้นเราก็จะเห็นว่ามีทางด้านนู้นก็จะมีร้านค้าเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเช่นกันนะครับ ก็เก็บภาพความสวยงาม ถึงแม้จะดูเงียบเหงานะครับ แต่ผมคิดว่าวันหนึ่งที่ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม สถานที่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ และก็อยากบอกว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ขับเคลื่อนไปได้นะครับ ณ วันนี้ก็เป็นเพียงแค่ฝั่งเราซื้อของจากฝั่งไทย แล้วก็ล่องน้ำขึ้นไปจากเส้นทางของแม่น้ำเหมยตรงนี้นะครับ และหลังจากจุดนี้นะครับ พวกเราก็ออกเดินทางจากตัวบ้านท่าสองยางนะครับ มุ่งหน้าเพื่อที่ตั้งใจจะขึ้นเข้าสู่แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ระหว่างทางมิตรภาพดีๆก็ผุดขึ้นเสมอสำหรับรถเล็กอย่างเราเดินทางทีละกระดึบกระดึบนะครับ มันก็เลยทำให้ผมสามารถสัมผัสกับสิ่งรอบข้างได้เยอะขึ้น ดูซิว่าเราจะเจอเพื่อนใหม่ใครกันบ้างครับผม
เรามาเจอเหยื่ออีกคนครับ น้องทีรถส้มครับ มาเจอกันระหว่างทางกันเฉยเลยนะ โอ้โห ถ่ายคลิปสักหน่อยนึง เจอยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ฮะ
ชำโชกหน้าผมแตกด้วย
พาเขาไปแล้วก็ไปล้มไอ้เขาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ล้มพัง รถพังเลย
โหทุกทุก ทุกคนที่พา
เวลาใครที่พาไปรถเราจะพังก่อน <laughs> เฮ้ย
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งล้มมาเนี่ย
ไปดูท่าเรือยัง
ขึ้นไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ เดี๋ยวทักไปหาทีแล้วกัน ว่าขึ้นไปเป็นไงบ้าง คนเยอะไหม ไปเจอกัน
พักเนี่ยอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลองเซโลอะ
สวัส <laughs> ดีครับ กอเซโลใช่ไหม กอเซโล <laughs> ไปพี่น้อง เชื่อผม เราไปแม่ฮ่องสอนตามแผนเราดีแล้ว ไป เดี๋ยวทักหาฝรั่งด้วยเผื่อมันขากลับเจอเขาไปซื้อ sleeping bag แล้วเราก็พาขึ้นกอเซโล ได้มีเพื่อนฝรั่งด้วย นี่ช่องเราอินเตอร์นะ โอ้ อะไรกันก็ไม่รู้ทริปนี้ ก็ดีครับ ไม่เหงานะ รถเล็กมันก็ดีอย่างเนี้ย มันก็จอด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 แล้วเราก็คุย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 กันนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ในการเดินทางมันก็จะได้ไม่เหงานะครับ บ่ายสามแล้ว ยังไม่ถึงแม่ฮ่องสอนเลย โอ้โห อ่ะไปไปไป โอ้โห เจออีกหนึ่งคันครับข้างหน้า ร้อยสิบซ้อนสองทะเบียนภูเก็ตว่ะ แน่จริงเลยนะ อันนี้คือตัวของจริงเลยนะ ของผมนี่ตัวปลอมนะ <laughs> เวฟกูมันไม่มีแรงเลยวะ พอซ้อนสองทำไมเขายังไปได้ดีกว่ากูอีก เฮ้ยปวดหัวเอาหวาน สู้หน่อยเฮ้ย ทักทายซะหน่อยสิ โอ้โหดูเส้น เที่ยวไหนครับ กอเซโลเหรอ
โลแต่ว่าดูแล้วน่าจะไป สารวินนะ
ไปสารวิน สามแลบเหรอครับ อ๋อเหรอครับ
ดูแล้วมันน่าจะขึ้นไม่ได้
อ๋อนี่มาจากไหนครับเนี่ย
ภูเก็ตครับผม
ว่าแล้วทะเบียนภูเก็ตขี่โหดมากเลย โอ้สุดยอดเลยไปกอเซโลโอ้ยรถหลังมาเว้ยทักทายสักหน่อย
มาจากภูเก็ตพี่
โอ้โหเราขี่เดี๋ยวจะจะคุยหน่อยดิโหเจ๋งว่ะแล้วนี้ พักไหนบ้างบ้างครับเนี่ย โอ้โหโคตรฟิตเลย
รถทิพย์รถ โอ้
โอ้เหรอครับ
พี่มาจากไหนครับเนี่ย
ราชบุรีครับ
โอ้ราชบุรี
เมื่อกี้ก็เจอน้องๆไปกอเซโลเยอะผมเพิ่งไปนอนเปเปอร์กันมาดอยเปเปอร์
ผมว่าตอนแรกว่าจะไปกับไปกอเซโลกับเอ่อเพื่อนๆอีกที่เพื่อนๆที่ว่าไปไปเจอที่อุทยานตากสินน่ะแต่ผมคิดว่า
อ๋อ
ไม่น่าจะไหวเพราะว่าท้ายหนัก ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวไปไปนอนอุทยานสารวินหรือไม่ก็แม่วงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วก็เนี่ยหลังจาก เนี่ยก็กะว่าจะเที่ยวแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนทั้งหมดเลยแล้วก็
วน
เข้าปายปายแล้วก็ตีใช่เชียงใหม่ใช่
เข้าเข้าไปเชียงใหม่ อ๋อ โหเดินทางปลอดภัยครับสุดยอดเลยนี่ขี่มากี่วันครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ขี่มาวันนี้วันที่ห้าครับผม
โหสุดยอด
เดี๋ยวนะผมเพจเกาะหมวกเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวผมติดตาม
อ๋อเหรอครับครับครับใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะติดตามให้ผมก็
มีเพจใช่ไหมครับแต่ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ
ผมไปกับเฟซ ใช่ผมเอ่อ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับผมไปกดตามก็ได้ครับ
ผมนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ก็หลังจากคุยกับน้องนะครับน้องชื่อลี่กับทิปนะครับก็ขี่รถมาจากภูเก็ตนะครับมาทำทริปครั้งแรกในการทำช่อง YouTube นะครับก็เหมือนคุยกันไปกันมานะครับมันเหมือนถูกชะตาครับก็เลยตัดสินใจว่าน้องทิปกับลี่ก็เลยบอกว่าเราอยากเดินทางไปด้วยกันนะครับก็โอเคครับก็วันนี้ก็เริ่มเดินทางโดยมีเพื่อนใหม่เป็นน้องทิปกับลี่ในช่องไปกับเวฟครับผม
โอ้เป็นไง รถเล็กมันน่ารักอย่างนี้โอ้โหเจอเพื่อนเพราะเราไม่เร็วไงนี่แหละเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่ได้เร็วมากเราจะมีเวลาให้กับคนข้างๆครับนั่นนะคมไปอีกหน้าเป็นพระนะไม่ต้องมาทำเพจหรอก <laughs> โอเคครับวันนี้จะดีๆนิดนึงนะเพราะว่าเส้นทางมันสวยครับเพราะเส้น แม่ฮ่องสอนมันก็ดีแล้วก็เจอเพื่อนนะครับเมื่อกี้เจอแบบเออหลายคน เมื่อกี้พี่เขาขับมาจากภูเก็ตเลยแน่นอนจริงๆสุดยอดเลยนะวันที่ห้าแล้วนะโอ้โหนี่แหละชีวิตนักเดินทางไม่จำเป็นต้องรถใหญ่รถเล็กอะไรก็ได้หมดนะขอให้เพียงสำคัญเลยครับเพื่อนๆมีเวลา <laughs> นั่นแหละสำคัญเลยที่สุดเลยครับผม โอเคเราเดินทางกันต่อครับเส้นทางนี้ยาวๆนะเราหวังว่าเราจะมีเพื่อนใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ว้าวแล้วเราก็เข้าสู่เขตแม่ฮ่องสอนเลี้ยว โอ้โห รอนานไหมฮะ <laughs> ซ่อมโกโปรอยู่ไม่พังอยู่นั่นแหละแจกน้องๆเลยเนี่ยแจกเออโอ้ย โอ้ อ้าว ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลย อันนี้คือแม่น้ำเงาใช่ไหมครับ โอ้ <laughs> น้องๆครับเล่นน้ำอยู่ข้างล่างนะ โอ้โห สุดยอดนะครับที่นี่ สวยมากมีแพลงไปนั่งเล่นด้วย จริงๆเราแคมปิ้งอย่างนี้ก็ได้นะ เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่พี่หน่องกำลังแจกขนม น้องๆนะ เด็กๆก็เริ่มกลัวนะครับ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดินดูวิวกันครับผม ทิปนะครับโอเคนี่ก็น้องลี่กับน้องทิปนะครับก็ ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวก็เพิ่มไปอีกหนึ่งหน่วยในการเดินทาง ก็เอาตัวรอดกันให้ถึงแล้วไปเจอกันบนดอยนะครับ <laughs> โอเคค่อยๆไปครับ ไปแล้วผมไปตาม ซี ไอ เอฟ ก่อนเดี๋ยวมันชอบหนี <laughs> น้องลี่กับน้องทิพย์นะครับมาอีกแล้วเพื่อน กริ๊งกริ๊งนะครับเพื่อนเพิ่มมาอีกแล้วนะครับก็ทริปเปลี่ยนครับก็คือผมกับพี่หน่องก็เลยตอนแรกว่าจะไปแม่ฮ่องสอนปุ๊บคุยไปคุยมาเอ้า ตัดสินใจว่าขึ้นกอเซโลเหมือนเดิมครับเพราะว่า อ่าเราคิดว่าตอนนี้เรารู้จักคนจากข้างล่างอ่ะเยอะนะครับที่แบบว่าไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออ ไปเลย ก็เลยคิดว่าเออเราน่าที่จะไป เพื่อนกันเยอะๆน่าจะดีกว่า เราก็จะทำเวลานะครับเพื่อไม่ให้มันมืดมากนะสำหรับก่อนขึ้นกอเซโลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าลี่กับทิพย์จะตามมาทันหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นทางวิ่งแบบว่าซิกแซกคดเคี้ยวนะครับ อีกตั้งหกสิบกว่าโลเนี่ยกว่าจะถึงนะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วรถเวฟมันทำเวลาได้ไม่ได้มากมายอยู่แล้วนะ โอ้ย
เนื่องจากพวกเราทะเลถลายกันมานานนะครับเวลาที่จะขึ้นสู่กอเซโลนั้นมันก็ช่างบีบเหลือเกิน
โอเค ไปกอเซโล มืดแน่ๆเลยว่ะ
เวลามันตอนนี้ก็คือสี่โมงครึ่งแล้ว
อันไหนทางนี้ทางไหนใกล้กว่ากัน
ทางนี้จะใกล้กว่า
แต่จะโหดกว่าไหม
ไม่ไม่โหด ดีกว่าทางนู้น ทางนู้นคือจะอ้อมแล้วก็ทางจะโหดกว่า
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกทางไหนเนี่ย
อันนี้ทาง อ่าทางหน้าอำเภอสบเมย ทางทางนู้นก็คือทางไปสารวินแม่สำแลบ
อ๋อ อ๋อแต่ก็คือข้างในมันไปเชื่อมกันข้างในนู้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทางนี้จะดีกว่า
ทางทางนี้จะไปไวกว่า
ตรงนี้แหละ ตรงไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่าพอไปถึงสะพานเลี้ยวซ้ายไปไปทางถนนเลยนะคะ อ่า ถนนสายสายหลักเลยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เอ่อขึ้นไปเรื่อยๆให้ พอไปถึงจุดชมชมวิวห้วยกองมูลมันจะมีจุดชมวิวสิบสี่โลเนาะ
ครับ
ถามถามพี่ที่ที่
แถวๆนั้นคนน่าจะขึ้นเยอะอยู่ไหม
เยอะวันนี้เยอะมาก
เอ้าเหรอก็เยอะแล้วมันช่วงสัปดาห์นี้หรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อมันดังช่วงนี้
เยอะไม่ค่ะ มานี่เป็นเดือนเดือนกว่าละคนเยอะ
อ๋อ
แต่ว่ามันมีที่กางเต็นท์
ก็คือมันพออยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าลุงลุงเนี่ยลุงลุงเอกเป็นญาติกันเนี่ยเขาไปทำห้องน้องห้องน้ำพอดีเขาลูกทัวร์ขึ้นเมื่อวานก็ร้อยยี่สิบคน
ยังไงก็เยอะอยู่ดี
ลงมายังครับร้อยยี่สิบ
ลงมาแล้ว
อ๋อคืออาจจะเป็นวันนี้วันจันทร์วันธรรมดาก็อาจจะน้อยนิดนึง
น้อยนิดนึงแต่ว่ากว้างนะ
อ๋อข้างบนมีร้านค้า
ไม่มีค่ะต้องต้องเตรียม
เออเดี๋ยวข้าวตุนที่นี่แหละหน้าปากซอยเนี่ยเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียว
เราได้ทราบข้อมูลจากชาวบ้านจากพื้นราบนะครับว่าข้างบนนั้นก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ในใจก็รู้สึกว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองส่วนตัวกับการเดินทางผมไม่ค่อยชอบสถานที่ที่มีความแออัดของ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับเราก็อยากมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะครับก็เดี๋ยวลองเอาเดินทางกันก่อนนะครับกับเส้นทางกลอเซโลครับผม
โอ้แสง โอเคครับตอนนี้ก็เหลือเวลาบีบมากเพราะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะนี่ก็เตรียมเสบียงขึ้นไปบนดอยกันนะครับ กองหลังไม่รู้จะหนักเกินได้หรอไม่หนักหรอกยัดๆไม่ไม่ไปเถอะ นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปน่าจะขึ้นไม่ไหวแล้วแต่ว่าก็ต้องพยายามป่ะขึ้นเลยไม่น่าจะขาดอะไรละ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางที่จะไปกอเซโลนะครับก็ ลี่กับทิปตามมาพอดีนะเมื่อกี้ส่ง location ไปให้แต่ว่าเลยเขาเลยไปห้ากิโลนะ โอเคนี่ไงลงมาอะไรนะโรงเรียนแม่คะตวนนะครับกอง อะไรเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะ อ้าว เลี้ยวซ้ายนะครับ บ้านศพเมยอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูก็น่าจะไปเจอกันแหละในบนบนบนทริปเดียวกันนะครับเพราะว่าเส้นทางก็น่าจะดึงขึ้นไปบนที่เดียวกันนะครับ ก็ ใครที่มาก็เขาบอกว่าให้เป็นเส้นทางเข้าทางหน้า อะไรนะอำเภอศพเมยนะ น่าจะตรงนี้แหละมั้ง ตำรวจขาตั้ง <laughs> ขาตั้งครับ
ขาตั้ง
ขาตั้งขาตั้ง <laughs> ครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ
ไปตามหลอดว่า
ไม่เป็นไรเติมไปก่อนเติมไปก่อนเติมไปก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเติมถังสำรอง
ตั้งสำรองไป ไม่ต้องรีบใจเย็นๆเราอยู่กันเยอะเดี๋ยวผมว่าข้างบนอีกเพียบเลย
ใช่แต่ว่าผมไม่เคยมาทางนี้เลยไม่รู้ว่าจะไปทะลุตรงไหนเนี่ย
ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
มันมีทาง
เดี๋ยวก็รู้ นี่แหละครับผมไปแบบ ซัมเมอร์เลทิมอุ้ยรถมา
ไปเรื่อยๆ
เออไปเรื่อยๆครับ โอเคครับผมปั๊มหลอด โอ้อุปกรณ์ครบมากเลยอ่ะคนเนี้ย มีที่ตรงที่เติมน้ำมันน้ำมันพร้อมเลย สุดยอด
ไม่ไม่รั่วแต่ว่ามันหกจาก
ก็หลังจากเติมน้ำมันกันขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็เป็นเหมือนเส้นทางที่ยกขึ้นเขาตลอดเส้นทางเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่ารถอื้ออึงสุดๆเลยครับ ก็เกาะกลุ่มกันไปไปกันเรื่อยๆนะครับ รอกันเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนน้องทิพย์กับน้องลี่เนี่ยรถก็จะทำความเร็วได้ค่อนข้างช้านะครับ ผมกับพี่หน่องก็ใช้วิธีการหยุดรอตามจุดที่เป็นทางร่วมทางแยกนะครับ เส้นทางตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าขึ้นยกขึ้นไปอากาศมีอาการเปลี่ยนครับผมจากอากาศอุ่นๆชื้นๆปกติเริ่มมีความหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นจากจุดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คงจะชิลยากนะครับ เพราะพระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว เรายังไปไม่ถึงไหนกันเลย และเส้นทางก็ทำความเร็วไม่ได้ กับเส้นทางเขาสวนกันสองเลนแบบนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งอันตรายและก็ดูน่ากลัว และถ้ายิ่งต้องขึ้นกอเซโลตอนกลางคืนแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าพวกเราจะผ่านพ้นการเดินทางแบบนี้ไปได้อย่างไร
เป็นตำรวจนะครับ โอ้ยวาวดังมาก
ไปว่า ได้ครับ
แล้วก็ได้สอบถามจากพี่ๆตำรวจนะครับ
ว่าไง
เขาก็บอกว่าข้างบนเส้นทางค่อนข้างอันตรายแล้วก็ลำบากมากเลยนะครับสำหรับการเดินทางขึ้นแบบหัวค่ำหรือตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าการเดินทางนั้นถ้ารถมีปัญหาก็จะเป็นความลำบากของพี่ๆด้านบนที่ต้องลงมาช่วยเราอีก ตอนนี้ผมก็ชักไม่แน่ใจกับการเดินทางแล้วว่าเราจะออกแบบการเดินทางในวันนี้อย่างไรดีนะครับ
จริงๆมันถ้าเข้าทางแม่สอนแรกจะง่ายกว่า
อ้าว
อ่ะมียากกว่าเหรอ
แล้วเมื่อกี้เจหน้าปากซอย เจหน้าปากซอยบอกว่าทางนี้ง่ายกว่า
ครับ
แล้วสรุปทางไหนง่ายกว่ากันทางนู้นง่ายกว่าเหรอครับ
ทางนี้ทางนู้นชันชันแต่ใกล้
อ๋อนี่ไกลหน่อย
นี้อันนี้ไม่ชันเยอะแต่ไกลหน่อย
อ๋องั้นก็พอได้ แต่ว่าสุดท้ายตอนขึ้นดอยมันก็ชันอยู่ดีใช่ไหม
แต่นี่ไอ้นี่เดี๋ยวเราก็ต้องต้องตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายก็ไม่รู้นะเดี๋ยวตรงไปก่อนครับ
หมูนี่จุดตรงนี้ ห้วยกองมูล
ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอหมู่บ้านข้างหน้า
อ๋อสวยสวย หุ้ยวิวนี่สวยจังเลยอ่ะมันเป็นแอ่ง
มันจะมีสามแยกตรงที่เสาโบสถ์
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อโอเคครับเอ้ย
หนึ่งสองสามเลี้ยวขวา แล้วก็ ไปเจอสามแยกอีกแยกหนึ่งให้เลี้ยวซ้าย
โอ้จุดสวยครับเดี๋ยว อันนี้อยู่เราอยู่กันที่บ้านห้วยกองมูลบนนะครับก็จอดพักมาดีมาเจอวิวพี่ก็ขับไทอัมมาโคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยว เราเก็บภาพสวยๆนะกับการเดินทางและมิตรภาพใหม่ๆของเราที่ห้วยกองมูลครับผม โอเค
ก็หลังจากที่คุยกับพี่ผู้ชายเสื้อฟ้านะครับ ก็บอกว่าระยะทางต้องไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ไม่โอเคเลยครับ พอถ้าเกิดไปแล้วเสี่ยงความสนุกมันก็ไม่เกิดนะครับ พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าจะชมวิวกันตรงห้วยกองมูล และก็จะหาจุดกางเต็นท์บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มองลงไปแล้วข้างล่างก็เป็นแอ่งกระทะสวยเหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนแผนกระทันหันนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ก็ล่ำลาไปก่อนนะกอเซโลสำหรับวันนี้
โอ้โหโคตรสวยเลย พูดถึงตรงนี้ถ้ากลางเขายอมให้กลางเรากลางสองหลุมตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นเช้าก็ขึ้นไปก็ได้ น้องอุ้ยน้องเซลฟี่อยู่
หลังจากเราได้สอบถามพี่ๆชาวบ้านแถวบริเวณตรงนั้นก็บอกว่าก็ให้กางเต็นท์ได้นะครับ เราก็เลือกที่จะกางแบบหลบๆด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะไม่ไปกวนจุดชมวิวของนักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับ หลังจากที่เราซื้อเครื่องดื่มเล็กน้อยแล้วก็อาหารที่เราจะเตรียมแคมป์ในค่ำคืนนี้แล้ว กับจุดชมวิวห้วยกองมูลนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกมาชดเชยอารมณ์อดไปเที่ยวกอเซโลของพวกเราหรือเปล่า จะได้เจอน้องทะเลหมอกไหมลุ้นกันครับ
โอ้มีจักรยาน Touring ก็มา
โอ้สุดยอดเลยเต็งเก็บปั่นจักรยานจากโคเซโลอ่ะ
โอ้ใช่น้องมาจักรยานคอนเซโลเลย
มากับพวกเราก็ได้
ตอนนี้มาเสียบเสียบนี่ก่อนมั้ยเนี่ย
ไม่รู้มันมีคนขึ้นหรือเปล่าพี่นะ
ทางมันเก่าแล้วไม่มีนะ จะมีก็คงไปได้ว่ามันทางอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชีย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  โอ้พี่ผ่านมาไกลเหมือนกันนะครับปั่นจากที่ไหนอะ
อ๋อ
สตาร์ทเลยเหรอ
เราเยี่ยมกลางฐานกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่จุดชมวิวห้วยกองมูลนะก็มันไม่ทันแล้วล่ะถ้าจะขึ้นกอเซโลนะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้พี่หน่องไปคุยกับพระแล้วก็ จะต้องไปเบียดเบียนวัดอีกแล้วนะเดี๋ยวทำบุญนะครับก็จะขออาบน้ำแล้วครับแล้วก็จะลองถามชาวบ้านแถวนี้ว่าเราจะขอแคมป์อาจจะอยู่ในศาลานี้กางเต็นท์บนศาลานี้หรือว่า ตรงจุดนี้ได้ไหมแต่ตรงนี้น่าจะลมแรงแล้วก็หนาว
ออกอย่างเนี้ยได้
ได
ระหว่างทางก็ได้เห็นหมอกระหว่างทางอีก
้แจ้ พอดีวันนี้ตอนเช้าอาจจะแจ่มตรงนี้แบบโหอลังการไปแล้วนี่คือจุดเลยนะ
ไม่ใช่แต่น้องที่ปั่นจักรยานบอกว่า
ชื่อเลยนะ
ตรงนี้จำเลยบอกกองเซโลนี่คือไม่
ใช่ใช่ตรงนี้น่าจะ
อ๋อโคเซโลนี่สู้ไม่ได้เลยนะ
ว่าเราไม่รู้ดิเราต้องไปดิ
เขาบอกว่าก็
ไปใช่ไหม
ใช่
ไม่มาไม่งั้นเดี๋ยวคาใจ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวคาใจจริงครับ
อืม
นะครับเดี๋ยวเราก็อ่ะเดี๋ยวกลางฐาน อันนี้เจออะไรนะ
น้องลี่
น้องลี่กับน้องทิพย์นะครับก็มาเป็นผู้ร่วมชะตากรรมในค่ำคืนนี้สรุปคือกอเซโลล่มสลายไปก่อนนะครับชั่วโมงนี้เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวนี้ชื่ออะไรนะ
ลี่ครับ
ห้วยกองมูลสุดยอดเดี๋ยวเขาบอกว่าตรงนี้จะมีทะเลหมอกนะเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะอาบไม่ได้เพราะนี่ไม่อาบมาวันนึงแล้ว นะครับทุกท่านไปเราไปคิวไปชิวๆกันไปสำรวจห้องน้ำไปด้วยกัน
ตา รีบเลยเร็ว
อะไร
ไม่ใช่นะพี่
ครับตอนนี้ก็เรามี เขาเรียกว่า ไฟซาลาเปานะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาเรียกว่าไง ทิศทางทิศทางทิศทางในการ อาบน้ำของเรานะเขาบอกว่าอยู่ร้าน ช่างมอเตอร์ไซค์ช่างดานะ <laughs> น้องลงข้างล่างใช่ไหมห้องน้ำใช่ไหมครับ ครับผมนะ ก็ประมาณนี้ ทางนี้ทางนี้ทาง ลองดูนะ มันก็จะโอ้โหดิบๆกันนะโหถ้ามืดนี้ก็จบเหมือนกันนะ ห้องน้ำ อ๋อมีก๊อกน้ำโอเค อืม โอ้เยี่ยมนะได้ครับได้ครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะนี่เราอยู่กันที่จุดชมวิวที่มืดมากชื่ออะไรนะ ออบหลวง
หืม
อะไรนะ
กองมูล
กองมูลนะครับก็
ห้อยกองมูล
สวยจริง
มาแคมปิ้งเบาๆนะครับก็ต้องดูบรรยากาศอุ้ยตายแล้วติดน้ำนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวก็มานั่งเซ็นเซอร์เปลืองเวลากูอีกนะครับนี่ก็เป็นจุด นะครับก็จะมีวัดอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่กับพี่น้องยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ยคนที่เจ้าของอาบน้ำไปไหนแล้ววะ อันนี้เป็นจุดเหมือนว่าจุดชมวิวนะแต่ว่าเราก็มาหลบตรงนี้เป็นจุดชมวิวจริงๆนะเราก็มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ เราพอดีมันมีศาลาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะเราก็มาแคมป์กันนะครับก็วันนี้ ถือว่าโชคดีก็ได้เจอ น้องทิพย์กับน้องลี่นะครับ ถือว่าโชคดีมากแล้วก็กับข้าวมื้อนี้นี่อย่างกับพระราชา
เราอะโชคดี
ทำไมครับ
หมายถึงเราอะโชคดี
เราโชคดีที่มาเจอน้องเขาน้องเขานี่ต้องบอกก่อนลี่ขับมาจากไหนนะ
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต และนี่มันจังหวัดอะไร
นี่มันแม่ฮ่องสอน
นี่มันไม่จะแม่ฮ่องสอน
ถามดีว่ามาออกทริปกี่วัน
กี่วันแล้วนะ
ตีไปขั้นต่ำอ่ะเอ้ยกลางๆอ่ะสิบสี่วันครับ
อ่า
โอ้โห
แต่ว่าแล้วแต่ตามงบอ่ะพี่ตามงบประมาณที่ว่า
แต่ก็กินเราก็ไม่ได้กินหรูมาก
อย่างเงี้ย
ใช่ครับมาม่าล้วนๆเลย
เอาประมาณสบายๆนะ
อืม
ใช่ครับกินแบบง่ายๆครับ
นี่ก็เป็นชีวิตแบบ travel มอไซค์นี่มองตรงว่าพอ
สุดนะ พอเจออย่างนี้แล้วแบบอึ้งมากเลยอ่ะ
อ่าเห็นไหมก็คือปกติก็คือเราขับรถใหญ่บางทีมันก็ไม่ค่อยได้หยุดคุยนะพอมาเป็นรถเล็กมันก็เหมือนว่าเราก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีปฏิสัมพันธ์กับคนร่วมทาง
มันช้าแต่มันติดต่อเพื่อนได้นะ
เออคุยกันนี่จริงๆมีอีกสามสี่คนนะขึ้นดอยกอเซโลไปแล้ว แต่ด้วยความที่เราไม่ไหวไง
ไม่ไหวจริง
เราอ้อนเราอ้อน
เราอ่อนก็ต้องยอมรับนะครับก็โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราคืนนี้ก็จะ ดิ้งกับน้องแล้วก็ ปาร์ตี้กันตรงศาลาเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็เอา อ่าเต็นท์ไปกลางอยู่ตรงลานตรงนี้เล็กน้อย
พรุ่งนี้ก็ทะเลหมอกเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบอกว่าตรงนี้มีทะเลหมอกเหมือนกันแล้วถ้ามันสวยโอเคไงก็เดี๋ยวเก็บภาพวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทุกคน
ก็อย่างน้อยก็ ก็ไม่น่าแพ้ที่กองเซโลอ่ะ
อ่าเพราะอันนี้คนพื้นที่เขาก็บอก
พอๆกันเออใช่เมื่อกี้เขาก็เอารูปให้ดู
นะ นะแจ่มนะ
เมื่อเช้าด้วยนะเขาสวยด้วยนะ
เออ นะโอเคทุกท่านนี่มีเพลงประกอบเรียบร้อยชิลสุดๆแล้วปาร์ตี้
น้องโชคโชคดีนะได้เจอพวกพี่
โอเคเดี๋ยวเราจะแต่เราจะไม่เสียงดังมากเพราะว่าเราก็เกรงใจชาวบ้านแถวนี้นะประมาณนี้โอเค
แล้วการเดินทางของวันที่สองก็ได้สิ้นสุดลง ถึงแม้ปลายทางจะไม่สำเร็จเหมือนกับที่วางแผนไว้สักอย่างเลย แต่กลับได้มิตรภาพมาใหม่ กับเส้นทางใหม่ๆ กับโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะได้เห็นวิวที่แตกต่าง กับการเดินทางตามสไตล์ทัวร์นกขมิ้นของผม เห็นไหมเพื่อนใหม่ก็มีสถานที่ใหม่ๆก็มา แถมได้จุดกางเต็นท์สุดสวยที่ชาวบ้านเขาการันตีความงามของที่นี่ มาง่ายกว่ากอเซโลเยอะ ไม่ต้องลุยสูง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าชาวบ้านจะหลอกผมอีกหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะสวยหรือไม่สวยไม่เป็นไรค่ำคืนนี้กับวิวอากาศชิลๆของจุดชมวิวห้วยกองมูลที่นี่ก็มอบความสุขให้กับผมและพี่หน่องและน้องลี่น้องทิพย์ในค่ำคืนนี้แล้วล่ะครับ
มันทางแบบว่าริมชายแดนแล้วนะ น้ำใสจัดเลยอ่ะดูดิ <laughs> โอเคเฮ้ยแต่น้ำใสมากเลยว่ะ มันไม่ไม่ได้เผ็ดไม่ได้ไม่ได้มึนไม่เคยกินนะ